สวัสดีอีกครั้งครับสำหรับผู้ติดตามช่อง YouTube YANAKON Channel และ Facebook กลุ่มและเพจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ วันนี้ 26 มีนา 63 ก็เป็นวันที่กระทรวงการคลังได้มีการชี้แจงแถลงข่าวถึงรายละเอียดของการลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือกรณีโควิด-19 5000 บาท 3 เดือน รวม 15,000 บาท ผมจึงได้ทำคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการซักซ้อมรายละเอียดต่างๆ ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีความชัดเจนมากแล้วนะครับ จึงขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มาตรการนี้ เน้นให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ย้ำนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่มีโรคไวรัสโควิด-19 นั่นหมายถึงว่า ถ้าเราอยู่ในกลุ่มของลูกจ้าง แสดงว่าเราจะต้องอยู่ในสถานประกอบการ หรือมีนายจ้างที่กิจการนั้น ได้ถูกปิดหรือถูกระงับการให้บริการทำให้เรา ไม่ได้รับการจ้างงานในช่วงเวลาที่กำลังปิดหรืองดเว้นการให้บริการนี้เท่านั้น ซึ่งก็คือวัตถุประสงค์ของการชดเชยรายได้ให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ 5,000 บาท 3 เดือน และ ยังประกอบไปด้วยการช่วยเหลืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอาชีพอิสระ ซึ่งก็อาจจะหมายถึงการค้าขายต่างๆ การรับจ้างต่างๆ ที่ไม่ได้อยู่ในสถานประกอบการ หรือเรียกง่ายๆว่าไม่มีนายจ้างนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาบเร่แผงลอย วินมอเตอร์ไซค์หรือใดๆก็ตามนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพอิสระไม่มีนายจ้าง และ ได้รับผลกระทบจากการที่มีการปิดกั้น มีการงดเว้นให้คนเข้าใช้บริการ หรือออกมาอยู่ในสถานที่ที่แออัด มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาด นี่ก็คือขอบเขตของผู้ที่จะ มีสิทธิ์มาลงทะเบียนรับความช่วยเหลือ นั่นหมายความว่า ถ้าเรามีอาชีพอิสระ เราก็ต้องระบุได้ว่าเราประกอบอาชีพอะไร อยู่ที่ไหน ซึ่ง จะไปเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาว่า จะได้รับความช่วยเหลือในลักษณะ 5,000 บาท 3 เดือนนี้หรือไม่ ซึ่งวันนี้รายละเอียดก็ออกมาแล้วนะครับ ประเด็นที่ถามกันมากที่สุดนะครับ ก็คือว่าผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีสิทธิ์ลงทะเบียนไหม ซึ่งก็ได้ออกมากระทรวงการคลังก็ได้มีการให้ความชัดเจนแล้วนะครับว่า เป็นคนละเรื่องกัน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นการันตีเรื่องของการที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ มีสินทรัพย์ต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้จึงมีสิทธิ์ที่จะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่การให้ความช่วยเหลือโควิด -19 นั้นเป็นเรื่องของอาชีพ ที่ได้รับผลกระทบ ธุรกิจ ที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวว่าผู้ที่เป็นลูกจ้าง หรือแรงงานในธุรกิจใดๆ จะมีบัตรหรือไม่มีบัตรก็ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งอาชีพอิสระไม่ว่าเราจะมีบัตรหรือไม่มีบัตร การที่มีเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ล้วนแล้วแต่ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อรายได้ทั้งสิ้น ฉะนั้นเคลียร์ชัดๆประเด็นแรกก็คือว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าผู้นั้นจะมีหรือไม่มีบัตร ก็สามารถลงทะเบียนรับความช่วยเหลือ ตัวนี้ได้ทั้งสิ้นขอเพียงแต่เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆเท่านั้น เน้นย้ำว่าได้รับผลกระทบจริงๆเท่านั้นนะครับ ทีนี้ การจะเปิดให้ลงทะเบียนนั้น ข้อมูลเบื้องต้นที่จะต้องเตรียมก็แน่นอนครับบัตรประชาชนเลขประชาชนนะครับ และข้อมูลสำคัญก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพเรานี่แหละครับ ถ้าเราเป็นลูกจ้างเราก็ต้องระบุได้ว่านายจ้างเราเป็นใครอยู่ที่ไหนประกอบกิจการอะไรคร่าวๆ และถ้าเราเป็นอาชีพอิสระเราก็ต้องเตรียมไว้นะครับว่าเรานะครับทำอะไรประกอบอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร ถ้าในระบบนะครับก่อนหน้านี้มีการประชาสัมพันธ์ว่าจะต้องเตรียมข้อมูลของฝั่งนายจ้างด้วย แล้วมีคำถามว่าแล้วอาชีพอิสระล่ะ จะเอาข้อมูลนายจ้างจากไหนเนื่องจากว่าเราเป็นอาชีพที่ไม่มีนายจ้างคำตอบก็คือว่าก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลในเรื่องของนายจ้างนะครับเพราะว่าในระบบจะมีการแยกอยู่แล้วว่าถ้าเราเลือกอาชีพอิสระลักษณะนะครับแบบฟอร์มที่ต้องกรอกก็จะเปลี่ยนไปก็จะไม่ต้องกรอกในข้อมูลที่เป็นนายจ้างนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามว่าการให้ความช่วยเหลือที่มีการนำเสนอข่าวออกมาว่าจะให้ความช่วยเหลือ3ล้านคนนะครับทั่วประเทศ แล้วถ้าเกิดเปิดให้ลงทะเบียนแล้วแสดงว่าจะมีการจำกัดจำนวนหรือเปล่าจะต้องแย่งกันลงทะเบียนหรือเปล่า วันนี้กระทรวงการคลังก็ได้ให้ความชัดเจนว่า จะไม่มีการหมดเขตไม่มีการปิดระบบไม่มีการจำกัดจำนวนนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องที่จะต้องรีบร้อนอะไรนะครับถามว่าแล้วถ้าคนลงเกิน3ล้านคนเป็นอะไรไหมคำตอบก็คือว่ากระทรวงการคลังก็จะนำไปสรุปแล้วก็ของงบประมาณเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งโดยจำนวน3ล้านคนนี้เป็นการประมาณการเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้กำหนดการครับ เราจะต้องไปลงทะเบียนกันที่ไหนอย่างไรนะครับคำตอบก็คือเปิดลงทะเบียนทางเว็บไซต์ www. คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับขออภัยครับ www. เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับก็คือตามนี้เลยครับ www. แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับเราไม่ทิ้งกัน .com นั่นเอง วันเวลาครับจะเปิดเว็บไซต์นี้ให้ลงทะเบียนในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม เวลา 6 โมงเย็นหรือ 18.00 น.เป็นต้นไป ท่านก็จะสามารถเข้าไปในระบบแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนได้ถ้ายังไม่ถึงวันเวลาดังกล่าวก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับเพราะระบบก็ยังไม่เปิดนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามว่า มันมีข้อยกเว้นกรณีหนึ่งก็คือว่าคนที่มีสิทธิ์จะได้รับความช่วยเหลือนี้จะต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ย้ำว่าไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าถ้าเราอยู่ในระบบประกันสังคม ตามกฎหมายประกันสังคมนั้นมีความช่วยเหลือกรณีที่กิจการถูกระงับหรือถูกเลิกจ้างถูกหยุดจ้างชั่วคราวอยู่แล้วมีการชดเชยรายได้ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วนั่นเอง ฉะนั้นแล้วจึงเป็นการแบ่งคนออกมาว่ากลุ่มที่จะได้รับความช่วยเหลือนี้ก็จะ อยู่คนละส่วนกับที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเข้ามาลงทะเบียนนะครับคนที่อยู่ในประกันสังคมก็จะถูก คัดออกนั่นเองเพราะว่าความช่วยเหลือก็จะซ้ำซ้อนกันเราต้องการคนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมนะครับ แต่ก็มีประกันสังคมจำนวนหนึ่งนะครับที่เป็นมาตราที่ไม่มีความช่วยเหลือในด้านของการประกันการว่างงานก็คือมาตรา 39 มาตรา 40 แล้วก็มาตรา 33 ในกรณีที่ยังส่งไม่ถึง 6 เดือนฉะนั้นแล้วก็จึงมีข้อเป็นดอกจันไว้ว่า ห้ามคนที่มีประกันสังคมมาลงถึงลงก็ไม่ผ่านแต่ถ้าอยู่ในประกันสังคมที่อยู่ในมาตรา 39 40 และ 33 ที่ไม่ถึง 6 เดือนก็สามารถลงทะเบียน กรณีนี้ได้เพราะไม่ได้รับความช่วยเหลือกรณีชดเชยว่างงานจึงสามารถที่จะมารับความช่วยเหลือกรณีที่ว่างงาน จากมาตรการนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับที่ถูกแถลงออกมาในช่วงบ่ายของวันที่ 26 มีนาเมื่อบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเพจหรือในเว็บไซต์ของกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการให้เบอร์โทรติดต่อกรณีที่ มีข้อสงสัยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ทางเว็บไซต์กระทรวงการคลังนะครับ Facebook กระทรวงการคลัง หรือแม้กระทั่งใน Facebook นะครับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งผมดูแลกลุ่มนี้อยู่นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube YANAKON Channel นะครับที่เป็นช่องหลักที่นำเสนอข่าว ซึ่งเน้นข่าวที่เป็นทางการจากหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นนะครับ เรามาร่วมกันต่อต้านข่าวปลอมนะครับ ถ้าแหล่งที่มาของข่าวยังไม่ใช่การประกาศทางการ เราจะยังไม่นำเสนอข่าวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราอยู่ในข่ายที่ได้รับผลกระทบจริงๆ เราอยู่ในกลุ่มอาชีพที่ระบุไว้จริง ก็เตรียมตัวลงทะเบียนนะครับ ทางเว็บไซต์ พร้อมกันวันเสาร์นี้นะครับ เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม อาจจะสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ หรือใน Facebook คอมเมนต์หรือในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ